กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการไมค์ทองคำเด็กกับหนุ่มน้อยคนนี้ที่มาพร้อมกับความม่วนซื่นสไตล์อีสานบ้านเฮาครับ
สวัสดีครับโห หนุ่มคนนี้แต่งตัวเท่เลยมีนามชื่อว่าอะไรครับคนนี้
เด็กชายชนินทร์จุดาสิงห์ครับ
อ่าชื่อเล่นชื่ออะไรครับน้องอะไร
น้องต้นครับ
น้องต้นนี่
คุณย่าครับ
คุณย่าคุณย่าพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่ามาตรงนี้เลยน้องต้นพร้อมคุณย่าพร้อม
ค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
อ่าสู้แล้วไปเลยครับ
เอาแล้ว แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนินทร์จุดาสิงห์ครับ วันนี้ผมมาร้องเพลงครับ ผมชื่อเล่นชื่อต้นครับ อยู่จังหวัดเลยเอ็ดครับอายุสิบปีครับผม
โอ้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชนินทร์จุดาสิงห์ครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดชื่อเล่นชื่อต้นครับ กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ พ่อแม่แยกกันตั้งแต่ต้นอยู่ป หนึ่งแล้วครับแล้วพ่อทำงานเก็บขยะอยู่เทศบาลตำบลเมืองวดีครับ เงินเดือนเดือนละ หกพัน บาทครับ คุณพ่อเป็นโรคหัวใจครับ แต่ ไม่ไม่รู้ว่าหายหรือไม่หายครับ พ่อสอนร้องเพลงครับตั้งแต่หกอายุหกขวบครับพ่อเปิดแต่ไหมไทยให้ฟังก็เลยชอบเพลงไหมไทย ก็อยากทำตามฝันให้เป็นจริงครับฝันอยากเป็นนักร้องไมค์ทองคำครับ อยากเป็นต้นไมค์ทองคำ
เพราะอะไรต้นถึงชอบร้องเพลงอะลูก
พ่อสอนแต่เด็กๆแล้วครับ
แล้ววันนี้พ่อมาด้วยปะ
ไม่มาครับ
พ่อทำไมไม่มา
เลี้ยงหมูอยู่บ้านครับ
พ่อทำอะไรนะ
เลี้ยงหมูกับแมวอยู่บ้าน
เหรอวันนี้ร้องเพลงอะไรลูก
ไหมไทยหัวใจเดิมครับ
<laughs> อ่าพร้อมนะเต็มที่เลย
ขอเสียงนะครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่หนอ นักร้องที่ชื่อไหมไทยวันนี้กลับมารับใช้ แฟนจะเปิดใจรับหน่อย ทางเดินยากแสนถ้าหากแฟนๆบ่ซอย ขอแรงใจหน่อย น้อยๆแต่ให้ ห นนา
อุ้ยมีเต้นมีเต้นด้วย
ยังเป็นคนเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านจนต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ มาด้วยหัวใจที่ยังเป็นไหมไทยคนเดิม ขอแรงใจเสริมในวันที่เริ่มต้นใหม่ ข้างฝาห้องใจจดชื่อไหมไทยต่อเติม ถ้าไม่รักมากก็ขอให้รักเท่าเดิมโปรดช่วยเปิดเทอมอ้อมแขนลงทะเบียนใจ ฟอมโตใดก็มาทันสายรับใส่คือเก่าฟอมวงใดก็มาทันสายรับใส่คือเก่า
ยายสักหน่อยเร็ว
บุญบันเอายกมือซอยบังมาจังไปซอยเงิน
ลำฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย เฮ้ย
เมื่อถึงวันหมอกจางทางฟ้าเปิดขอแจ้งเกิดบนทางเก่าเดินก้าวใหม่ ร้องเพลงรักฝากเสียงลำแหลกน้ำใจ อย่าทิ้งให้ไม่ไทยเหงาใจฟรี ออกหน้าเวทีมีดไม่ตีอย่าได้ขาดเพลงออกอากาศช่วยเชียร์อย่าได้นายนี้ ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเต็มที่ ถวายชีวิตชาตินี้ให้กับงานศิลป์
โอ้โห เราลืมไปเลยว่าจะดึงสวงสวิตอะไรเนี่ย
ไม่ดึงแล้ว
โอ้แต่ว่า ลีลาของไหมไทยและการเต้นไหมไทยนี่ดีอย่างนะ ถ้าคันอะไรสามารถเกาโดยคนดูไม่รู้สึกเลยนะว่าเกา มันจะคิดเป็นท่าเต้นมือไม้สมมติว่าคันก้นเนี่ย
ยืนยืนยืน
มาแล้วนอละไหมไทยมาแล้วเอ้ามาแล้วนอละไหมไทยมานี่แก ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกานะ โอ้โหเขาเชิญคุณสุนารีเลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ต้นต้นเก่งมากเลยนะลูกมีความมั่นใจในการแสดงออกแล้วยิ่งเวลาต้นพูดภาษาอีสานลูก ต่อไปนี่นะเว้าได้อีสานนะลูกเวลาพูดอีสานมีเสน่ห์มาก น้ำหนักเสียงและความมั่นใจในการออกเสียง มันมันบ่งบอกถึง ถึงความน่ารักความน่าเอ็นดูนะลูกนะ ทีนี้สิ่งที่จะต้องเพิ่มลูก ที่จะต้องเพิ่มคือน้ำหนักเสียงเหมือนกัน เสียงตอนนี้มันมีมีความรู้สึกมันยังลอยๆร้องเพลงเสียงออกแค่ตรงเนี้ย มันก็เลยจะบางและเบา ลอยๆ ต้องดึงพลังลูกดึงพยายามดันเสียงออกมาจากข้างในลูกลองฝึกดูนะ อย่างที่สองเวลาร้องหนูกำลังบอกว่าให้ให้ความเมตตาไหมไทยด้วยหนู คือหนูเต้นนะถูกแล้วลูกแต่ เหมือนหนูยังห่วงท่ามากจนเกินไปแล้วไม่สื่อสารกับคนดูลูกหนูต้องมองคนดูด้วยลูกนะสื่อสารกับคนดูนิดนึงมองคนดูสื่อสารนิดนึงนอกนั้น สมบูรณ์แบบลูกชอบประสุชอบมาก กระดอกกระเดียกค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้นเป็นคนเก่งมากนะครับ แล้วก็ลีลาต่างๆ เป็นคนน่าฟังน่า น่าชมเลยแหละ เป็นศิลปินไปทำ เป็นมืออาชีพได้เลย นี่คือสิ่งที่หนูมีในวันนี้
ครับ
และก็ที่ครูห่วงมากที่สุดก็คือว่า หัวใจ อย่าอย่าเหลิงนะลูก อย่าเหลิง และก็ต้นควรจะถวยเอ่อจะฉวยโอกาสในการเรียนรู้ เพราะเราเป็นคนมีศิลป์ เราต้องเริ่มต้น เติมศาสตร์ว่าการเป็นศิลปินที่ดีมันต้องมีอะไร อะไรคือที่เหมาะที่ควร ถ้าเรามีศาสตร์แล้วศิลป์เรามีอยู่แล้วเนี่ยหนูจะเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่มากในอนาคต และครูขอให้เป็นอย่างนั้นครับผม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเป็นไง
ดีใจดีใจ ดีใจ
ดีใจนะ
ใจ
พร้อมกันนะ
ครับผม
ผ่าน
ขอบคุณครับ
โอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับความน่ารักของน้องๆแต่ละคน สัปดาห์หน้า รายการไมค์ทองคำเด็กจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามนะครับ
สวัสดีครับ แฟน ๆ ชาว Workpoint ทุกคนครับ ตอนนี้ Workpoint ของเรามีรายการย้อนหลังใน YouTube แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปกดติดตามที่ปุ่มนี้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีของเรานะครับ อ้าว แล้วเจอกันครับ